ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่วัดสามงามนะครับ มา สักการะขอพรหลวงพ่อเต๋นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกุมารเจ้าสัว ทองซับโตนะครับ มีคนมาไหว้ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นของเล่นที่เขานำมา บูชานะครับ เดี๋ยวเรามาชม กุมารนะครับ กับวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวละ500นะครับ ดวงเศรษฐี ชมด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้าน้อย นี่น่าจะเป็นนางกวักนะครับ300 บาทตรงนี้ นางพญานะครับ300นี่น่าจะเป็นพระคนแผนนะครับองค์ละ300 บาทเป็นเนื้อดินนะครับ300หมดเลย ด้านบนก็จะเป็น รูปนะครับหลวงปู่แย้ม หลวงพ่อเต๋นะครับ นี่
นี่องค์กุมารองค์เท่าไหร่
กุมารจะเหลือแค่องค์สุดท้าย ที่เหลือจะเป็นองค์ไอ้นี่องค์บูชาจะมีองค์เล็ก30,000เป็นฐานเก้ารุ่นเทพนิมิต
อะไรคือเป็นในตู้ตรงนั้น
ใช่ครับ
เอานี่30,000นะครับ
ใช่ กลับแล้วครับพี่
รุ่นอะไรพี่ครับเนี่ย
ฐานเก้ารุ่นเทพนิมิต
ฐาน9รุ่นเทพนิมิต
ส่วนข้างหลัง75,000เป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นเทพนิมิต ส่วนจะเป็นองค์เล็กเป็นองค์บนขวา สีทอง500ส่วนข้างบนเนี่ยครับ ที่ว่าอยู่ที่ว่าจะมีซีน อย่างเงี้ย
อือฮึ ไม่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นปี65ส่วนอันนี้จะเป็นปี58ทางหลวงปู่แย้ม
อ๋อหลวงพ่อแย้มท่านอยู่แล้วตอนนั้น
ใช่ครับส่วนอันนี้จะเป็นปี 48กุมาร
อืม
3,000 นางกวัก 2,000
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นปีใหม่ที่ว่ามีผู้คนจะสร้าง
นี่เขาเรียกอะไรครับ
เป็นพระศรีครับพระศรีสแลงเงง
พระศรีตาแรงแงง
ใช่
อืม
วันนี้ทันฐานนี้ทัน
ไม่ทันครับปี65ครับ
อ๋อ
ปู่เสียมรณะปี60
ทันน่าจะเป็นองค์นี้
ใช่ครับ 3,000ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ3,000
นี่คือ500นะ
คิวเยอะครับ คิวเยอะครับ คิวเยอะ
นี่คือ500นะพี่
ใช่ครับ มารอนานแล้วเหรอพี่รอนานแล้วเหรอ
เอาองค์นี้แหละ เอาองค์นี้ก่อน
ครับตรงไหนครับ
3,500ทั้งนี้ทันหลวงพ่อไหมครับ
อันนี้จะเป็นหลวงปู่แย้มครับ
หลวงปู่แย้ม
ส่วนฝั่งนี้จะหลวงพ่อเตครับ
อ๋อ หลวงปู่แย้มทันไหมครับที่วิน
ทันครับ
ทันองค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่านะครับ
ใช่ครับ เหรียญ หลวงพ่อเต๋ มีสมเด็จด้วยนะครับ ไม่มีราคาบอก มีเทพเจ้าน้อยองค์ละ1,200สวย
นั่นจะเป็นว่าหลวงพ่อเต๋ปี664
64อ๋อ ไม่มีราคาบอก
300ครับ
อันนี้300
ในปี64
64 300อ๋อนี่เหรียญครับ สนใจองค์นี้เท่าไหร่
รอแป๊บนึงครับ ทักไปถามอยู่ ไม่ได้มีราคาปิด ดูก่อนไหมครับ
ขอดูหน่อยครับ นี่ปีอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเนี่ยรอเขาตอบเดี๋ยวรู้ปีเลยครับ
รอต่อ โอเคครับเดี๋ยวอยู่นานอยู่
นี่องค์
ดูก่อนครับ
ข้างล่างข้างในก็มีนะครับกุมารเอาไว้ก่อนพี่เดี๋ยว ผมเดินมาก็ได้
ได้ครับ
500นะอันนี้500
ใช่ครับ
500 500นี่3,000
3,000จะเป็นองค์สีทองครับ
สีทอง
นี่ครับมันจะที่มีซีนอยู่
ครับ อ๋อที่มีซีน
ใช่ครับ
เหลือองค์เดียวนะ
มันจะนี่ครับเหลือประมาณ3 องค์
อ๋อ3 องค์
อันนี้จะเป็นพระศรีปี52อยู่ข้างหลังครับ
ปี 52ครับผม
ปี52 1,200ครับ
1,200
ส่วนอันนี้พระศรีเป็นรุ่นกิ่ง มันเป็นเรือโลหะแรกผม อาจจะไม่แม่นปีแต่2,000น่าจะต่ำลงมาน่าจะ40กว่า
2,000โอเค อันนี้ก็จะเป็น ขุนแผน2นะครับขุนแผน2อันนั้นก็จะเป็น พระคุณเจ้าก็จะทำพิธีอยู่นะครับโอเคครับสวัสดีครับผม